ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีสุดยอดนวัตกรรมนะครับ แบรนด์หรูรถยุโรปนะครับ คือเจ้าตัว Mercedes Benz นะครับ วันนี้ครับเรา มาเจอเพชรเม็ดงามนะครับ เราเจอเข็มในทะเลเนาะวันนี้นะครับก็รถคันนี้ครับเป็นรถแนวสปอร์ตนะครับ เป็น coupe นะ เป็น coupe แนวสปอร์ต สภาพรถคันนี้ บอกเลยว่าป้ายแดงนะครับ เหล็กทุกชิ้นนะครับ body ทุกแผ่นนะ รถคันนี้ไม่เคยไม่เคยชน ไม่เคยแม้แต่ทำสีหรืออาบสีมาเลยนะครับ สวยครับ รถคันนี้ภายในคอนโซลเบาะนะครับในหรือในส่วนของเครื่องยนต์รถคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้พร้อมขับทุกประการและรถคันนี้ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ รถคันนี้วิ่งแตะพื้นมานะครับ เกิดเขาเกิดมานะครับ ลงพื้นมาเพียงแค่ หกพัน กว่ากิโลครับ รถคันนี้ออกเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบ ปีนี้ปีเดือนมีนา หกเจ็ด เดือนนะครับ รถคันนี้ หกเจ็ด เดือนใช้มา หกพัน โล ถือว่ารถคันนี้ใช้มาค่อนข้างน้อย ใครที่เป็นสาย รถยุโรป ใครที่เป็นสาย Mercedes-Benz นะครับ หรือใครที่ มีกำลังนะครับ หรือว่ามี passion นะครับสำหรับรถคันนี้ ดูคันนี้ให้จบคลิปนะครับ ครับผมสำหรับรถที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ครับ คือเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ เป็น Mercedes-Benz เป็นตัว C สี่สิบสาม นะครับ เป็นตัว Mercedes-Benz C สี่สิบสาม ตัว coupe นะครับ ตัวนี้เป็น AMG นะครับ ตัว TOP สุดเลยนะครับ AMG TOP สุด เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หก สูบ วี หก นะ เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ สามพัน ซีซี นะครับ ตัวนี้ แรงครับ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้ากับเกียร์ เก้า speed นะครับ รถคันนี้นะ สีเทานะครับ มองผ่านเลนไปพร้อมผม รถคันนี้เป็นรถยนต์สีเทานะครับ Graphite Grey นะ กับไมล์ หกพัน โล ไมล์น้อยสุดๆนะครับ รถคันนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนมานะ หากใครซื้อรถคันนี้ไปครับ ลำดับหนึ่งของเล่มเลยนะ รถคันนี้ลงพื้นมายังไม่จดทะเบียนยังไม่มีใครเข้ามาในเล่มคันนี้นะครับ รถคันนี้ใครซื้อไปลำดับหนึ่งนะครับ รถคันนี้ครับพิเศษนะครับ รถคันนี้ราคา สามล้านห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ สามล้านห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้สภาพรถคันนี้รอบคันกันเบาๆนะครับ ดูสภาพและสเปค สภาพครับเจ้าของ เต็นท์นะครับ เจ้าของแจ้งว่ารถคันนี้ไม่เคยเฉี่ยวชนพลิกคว่ำจมหนักมา หากเจอข้อผิดพลาดของรถคันนี้ เคยอาบสีอาบอะไรมาเราให้จุดละ ห้าหมื่น เลยนะครับ และรถคันนี้ก่อนออกสามารถที่จะ ให้ช่างมาดูได้สามารถที่จะ เข้าเช็คศูนย์ของศูนย์ของ Mercedes-Benz ได้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เพียงไหนนะครับ รถคันนี้ออกตัวมาอยู่ประมาณ สี่ ล้านกว่าบาทนะครับ เราขายวันนี้สามล้านห้าแสนกว่าบาท ราคาหายไป หกเจ็ด แสนบาทกับไมล์ที่ใช้ไปเพียงแค่ หกพัน กิโลนะครับ อ่าสวยครับรถคันนี้เราให้ข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูสภาพรถคันนี้รอบคันกันนะครับรถเรามาดูเรื่องของกระจังหน้าครับรถคันนี้กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ ช่องลมเห็นก็บ่งบอกถึงความเป็น Mercedes-Benz แล้วก็มีปะด้วยโลโก้ AMG นะครับรถคันนี้ TOP สุดนะครับแต่ง AMG นะครับรถคันนี้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับเป็น Intelligent Light System นะครับ อ่าแล้วก็มี Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light ตระกูล C เนี่ยจะเป็น Daytime Running Light แบบเส้นเดียวนะครับ อ่า ไฟหน้านะครับ Daytime เป็น แอล อี ดี นะครับไฟหน้ารถคันนี้ส่องสว่างแล้วก็ระบบไฟเขาเนี่ยระบบไฟหน้าเนี่ย เขาจะโค้งตามกันไปนะเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะเป็นออโต้นะครับมันจะไปตามทิศทางของพวงมาลัยที่เราเลี้ยวไปด้วยนะครับ อันนี้คือสภาพด้านหน้ารถคันนี้อีกอย่างหนึ่งครับในส่วนของระบบความปลอดภัยของรถคันนี้รถคันนี้มีกล้องหน้าให้มาครับรวมกระทั่งถึงมี parking sensor ให้มาทั้งหมดหก ด้วยสายตาตรงนี้อยู่ หก จุดนะครับแล้วก็มีข้างล่างมีลิ้นนะครับมีลิ้นสีออกจะเป็นสีเทานะครับอลูมิเนียมนะครับโครเมียมนะสภาพด้านหน้าไม่ต้องพูดถึงครับอยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้นี่คือรถมือสองสภาพเกรด A ครับสภาพน้องคนโตป้ายแดงนะครับ คนที่ซื้อไปใช้คนแรกเขาแค่ยืมไปใช้ใครที่มองหารถคันนี้ไปใช้งานจริงๆคุณ ได้รถคันนี้ในสภาพที่สภาพป้ายแดงจริงๆครับอ่ะเราไปดูรอบข้างรถคันนี้ยางครับยางซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยางนี้เป็นยางปี สิบเก้า นะครับชุดเบรกชุดแม็กของรถคันนี้เป็นชุดแม็กชุดเบรก จาก ชุดแต่งของ AMG ครับอ่าโอเคครับสไลด์ไปครับรถคันนี้ อ่า กระจกมองข้างครับเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีกล้องบริเวณที่กระจกมองข้างด้วยรถคันนี้เป็นรถให้มิตินะครับในเรื่องของกล้องถึงสามร้อยหกสิบองศานะให้เรื่องของเทคโนโลยีนะครับในเรื่องของกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับอ่าเราดูข้างนอกกันไปก่อนนะครับสีรถคันนี้เสมอกันนะครับรอบคันนะครับเสมอกัน อ่าค่อยๆสไลด์ไปครับ สวยครับคันนี้ด้านหลังของรถคันนี้ครับมีไฟนะครับไฟเบรกนะครับดวงไฟทุกอย่างเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลังมีโลโก้ตัว AMG นะครับแล้วก็ C สี่สิบสาม นะครับตัวนี้เป็นตัวเบนซินเครื่อง สามพัน นะอันนี้มีโลโก้ Benz นะครับเวลาเราถอยเนี่ย กล้อง ถอยหลังเนี่ยจะอยู่ด้านในเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้งานกล้องถอยเนี่ยมันจะเปิดออกมาเนาะแล้วก็บริเวณรถคันนี้ครับลิ้นของมันก็จะมีปลายท่อคู่นะครับ ปลายท่อคู่นี้เป็นปลายท่อคู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาแต่ปลาย ท่อจะเป็นปลายท่อหลอกนะครับระบบความปลอดภัยด้านหลังมี parking sensor ให้ทั้งหมด หก จุดนะครับซ้ายขวาซ้ายสามขวาสามนะครับหกจุดนะครับ ถือว่ารถคันนี้นอกจากในเรื่องของสมรรถนะประสิทธิภาพแล้วยังให้เรื่องของ รูปทรงนะครับในเรื่องของเส้นสายลายขอบของรถคันนี้ ดีไซน์ออกมาผมบอกเลยว่าใช้ไปต่อให้ระยะเวลานานแค่ไหนรูปทรงของเขาก็น่าจะอยู่ในทรงที่เป็นทรงสมัยร่วมสมัยนะครับต่อไปเนาะกระจกรถคันนี้ครับทุกบาน ยังเป็นกระจกจากโรงงานเดิมจากโรงงาน Benz นะครับเรารับประกันครับ น็อตแม้แต่ตัวเดียวก็ยังไม่เคยขันออกมานะ อันนี้คือสภาพภายนอกของรถคันนี้นะครับเราอยากให้ดูนิดนึงครับรถคันนี้ครับ เส้นตัดของกระจกนะครับจะเป็นเส้นตัดโครเมียมขนาดใหญ่นะแต่งออกมาแล้วเส้นสายลายขอบออกมาได้ค่อนข้างที่จะถ้าเป็นงานศิลปะผมมองว่าถือว่าค่อนข้างลงตัวมากๆนะครับรถคันนี้ประตูเป็นประตูแบบ frameless นะครับก็คือว่าไม่มีขอบประตูใดๆให้มานะครับก็เป็นลักษณะเป็น frameless นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูกันนิดนึง โอเคครับอ่า ก็คือเป็น frameless door นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัวนี้ ข้างในถือว่าหรูหรานะครับหรูหรามากๆนะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับว่าภายในรถคันนี้ เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไป ดูในส่วนของรอบคันกันอีกนิดนึงครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ หรูครับคันนี้ ราคาหายจากป้ายแดงร่วม หกเจ็ด แสนบาทนะครับซื้อไป ราคาหายไป หกเจ็ด แสนบาทถือว่าเป็น เป็น เป็น รถป้ายแดงนะครับถือว่าได้สภาพน้องน้องรถป้ายแดงเลยนะครับตัวนี้นะสเปคของเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Benz Mercedes-Benz C สี่สิบสาม คันนี้นะครับคันนี้นะครับในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินรหัสนะครับ เอ็ม สองเจ็ดหก นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี หก หก สูบนะครับขนาดนะ สามพัน ซีซี นะครับเป็นตัวเทอร์โบนะครับเทอร์โบคู่นะตัวนี้ครับให้ แรงม้าสูงสุด สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุดนะครับตามข้อมูลนะให้ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับไม่ต้องห่วงนะเรื่องการออกตัวเรื่องการ ขับขี่นะผมให้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับจับคู่มากับเกียร์ออโต้นะเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดนะครับตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โฟร์เมติก ความจุของถังน้ำมันรถคันนี้อยู่ที่ หกสิบหก ลิตรนะครับหกสิบหก ลิตรนะนี่คือสเปค ในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ของรถคันนี้ในส่วนของน็อตยึดฝากระโปรงนะครับน็อตยึดแก้มซอกในของรถคันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะไม่เคยแกะมานะครับรถคันนี้ มายังไงป้ายแดงวันนี้ จากกล้องที่เห็นก็ยังอยู่ในสภาพนั้นเช่นเดิมนะครับ อ่านี่คือสภาพเดี๋ยวเราไปดูสภาพรถคันนี้ภายในกันนิดนึงครับว่าสภาพรถคันนี้ภายในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับเราไปปิดกัน ปิดคลิปนี้ในส่วนของภายในของเจ้า Benz C43 ปี สองพันยี่สิบ คันนี้กันครับว่าเป็นยังไงไปดูเลยครับ มาดูในส่วนของภายในรถคันนี้ครับเริ่มจากหน้าจอของรถคันนี้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์รถคันนี้ครับ สปอร์ตเท่เลยนะตรงกลางครับจะเป็นจอนะที่เอาไว้ใช้ดูในส่วนของรถคันนี้ฟังก์ชันต่างๆนะครับ อ่าหน้าจอเต็มตานะครับ อ่าสวยไหม รถคันนี้ครับเป็นเจ้าตัว Mercedes Benz C43 นะครับเป็นตัวคูปนะครับเป็น C43 ปี สองพันยี่สิบ นะครับรถวิ่งมาแค่ หกพัน โลแท้นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับรถคันนี้ออกศูนย์มาเมื่อเดือน เก้า นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับรถรันมาเพียงแค่ หกเจ็ด เดือนเท่านั้นเองนะครับรถคันนี้มาในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะแล้วก็มี paddle shift นะครับแล้วก็มีในส่วนของเกียร์คอไฟฟ้ามาให้ด้วยนะรถคันนี้เป็นเกียร์เป็นเกียร์คอไฟฟ้านะครับแล้วก็รถคันนี้เป็นปุ่ม Push Start นะครับ อ่า แล้วก็มาในส่วนของคอนโซลรถคันนี้ครับคอนโซลรถคันนี้เป็นคอนโซลหุ้มหนังนะครับเดินด้ายแดงให้อารมณ์ feeling ในความสปอร์ตแล้วก็มีช่องแอร์ด้านหน้าให้มา ห้า ช่องนะครับเป็นช่องแอร์ อ่ะสวยไหมล่ะเป็นช่องแอร์นะครับห้าช่องนะครับตรงกลางมีจอ command ขนาดใหญ่นะครับ อ่ะก่อนไปเรื่องอื่นผมค่อยๆไปทีละส่วนนะครับมาส่วนของเบาะก่อนนะครับเข้ามาอย่างแรกต้องนั่งก่อนเบาะคันนี้ทั้งตอนหน้าและตอนหลังเป็นเบาะหุ้มหนังเดินด้ายแดงนะครับเป็นเบาะหุ้มหนังเดินด้ายแดงนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของเบาะของคนขับครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของคนนั่งด้านข้างก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ สวยเลยฮะตอนนี้แหม รถคันนี้ถือเป็นรถสปอร์ตรถหรูสุดยอดนวัตกรรมนะครับราคา สามล้านห้าแสนกว่าบาทเนาะ อ่าเรามาในส่วนของรถคันนี้มาในส่วนของ ระบบหน่วยความจำครับ Memory ตำแหน่งที่ตั้งที่นั่งนะครับพวงมาลัยและกระจกมองข้างมีให้นะครับ เนี่ยน้องอู่ค่อยๆซูมไปนะครับตรงกลางเห็นไหมสวยไหมตรงกลางเนี่ยมีจอนะครับเรืองแสงเนาะใช้งานมัลติมีเดียใช้งานเป็นกล้องถอยหลังนะครับใช้งานในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ แม่สวยจริง ระบบเชื่อมต่อบลูทูธมีไหม มีครับ Navigator System มีไหม มีครับ ระบบควบคุมและสั่งงานด้วย Touchpad นะครับ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี นะครับ Audio พร้อมปุ่มควบคุม Controller มีให้ครับผมตัวนี้นะ ชุดคันเร่งและแป้นเบรกแบบสปอร์ตนะครับ ด้านล่างนะ เป็นชุดคันเร่ง แบบสปอร์ตนะครับ รถคันนี้เข็มขัดนิรภัยเป็นเข็มขัดนิรภัยแดงนะ ชุดกาบบันไดสแตนเลสนะครับ มีสัญลักษณ์ AMG ปะไว้ด้วยนะครับ แหมพูดไปข้างในมีความสปอร์ต มีความหรูหรานะ ตรงกลางของรถคันนี้ครับ มีช่องแอร์มองลงไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของ อานาฬิกานะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Benz เนาะก็จะเป็น นาฬิกามีในเรื่องของปุ่ม Navi ปุ่ม Radio นะครับ ปุ่ม Media Bluetooth ต่างๆนะครับ มีมี Touchpad ด้วยนะครับ เอาไว้ใช้งานเนาะ นะ ที่วางแขนตรงกลางนะครับ ที่พักแขนก็เป็นที่พักแขน หนังดำนะครับ ด้ายแดงเนาะระบบรถคันนี้ รถคันนี้ที่นั่งเป็น Memory Seat นะครับ กระจกรถคันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ รถคันนี้ให้ แรงบิดนะครับถึง ห้าร้อย กว่านิวตันเมตรนะครับ ใครที่ชอบรถสปอร์ตนะครับ อัตราเร่งดี สมรรถนะดี ดีไซน์สวย มองคันนี้ไว้อีกคันหนึ่งครับสำหรับเจ้าตัว C สี่สิบสาม คันนี้ และรถคันนี้ยังมี หลังคานะครับที่เป็น Panoramic Sunroof ให้มาด้วยนะ มี Panoramic Sunroof ให้มาด้วยนะครับ ถือว่ารถคันนี้เป็น Full Option Top Option ครับ สวยครับรถคันนี้ โอเคครับ ใครสนใจรถคันนี้ครับ ติดต่อมาที่รถดีอยากขายเรานะครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ กับเจ้าตัว Benz C สี่สิบสาม นะครับ Coupe AMG Top สุดนะครับ กับรถคันนี้ราคา สามล้านห้าแสนหกหมื่น บาทครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนมีครบครับ กุญแจและกุญแจสำรองครบครับ รถคันนี้มีทุกอย่างครบครับ ไมล์น้อยมากๆนะครับ Facelift Option จัดเต็มนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวคันนี้น้องอู่เราจะ insert ภาพรอบคันให้ดูให้เห็นเต็มเต็มตานะครับว่ารถคันนี้ สวยงามและดีไซน์สปอร์ตเพียงใดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับรถดีอยากขายของเราครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรถ คลิปรถของเรานะครับ เราจะหารถสวยๆ สภาพดี สมรรถนะดีนะครับ มานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ทั้งรถญี่ปุ่น รถยุโรปเราจะมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ กดติดตามไว้ครับ กด subscribe ไว้ครับ กดกระดิ่งไว้เลย แจ้งเตือนไว้เลย เรามีรถใหม่ๆ จะเด้งไปที่มือถือหรือ อุปกรณ์ต่างๆ iPad แท็บเล็ตต่างๆ ที่คุณมีนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ผมโตและน้องอู่รถดีอยากขายขอลา แต่เพียงเท่านี้เราไปเจอคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ